สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะพี่ช้างก็จะมาสรุป 3 ตัวบนทุกสูตรเลยนะคะ อยากให้ FC ตั้งใจดูทุกช็อตนะคะ จะได้เข้าใจหรือว่าจะได้ยินที่พี่ช้างพูดอะไรไปบ้างนะคะ FC บางทีแค่นิดเดียวนะคะ ก็ไม่ได้เห็นจุดสำคัญแล้วนะคะ ถ้า FC ไม่ฟังจุดๆนั้นหรือว่าเลื่อนไปหรือว่ากอไปนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ยินนะคะ มาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะ FC สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ FC เก่าและใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะ ส่วนหวยลาวของเรานะคะ หลักสิบนั้นเขาหวิดไปนะคะ แต่ว่าหลักหน่วยหลักร้อยยังเข้าอยู่นะคะ ก็ปรับปรุงแล้วนะคะ FC ในหลักสิบนั้นนะ ส่วนที่เรามาตั้งตัวนี้นะคะ สามตัวบนของงวดนี้นะคะ แล้วก็ท้ายข้อ 2 นะคะ อย่างนี้นะ มาเราบวกพร้อมกันเลยนะคะ เอา 6 นี้นะคะ บวกกัน 4 ครั้งนะคะ ก็ 24 นะคะ หรือว่าลงท้ายเลข 4 นั่นเองนะคะ 8 นะ บวก 8 คงที่นะคะ FC ขออภัยนะคะ บวก 8 แบบนี้นะคะ FC ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้น่าจะบวกคงที่ตัวนี้ผิดไปนะคะ มางวดที่ 2 นะคะ เอา 2 นี้บวกกัน 4 ครั้งก็เป็น 8 ค่ะ บวก 8 อีกทีนะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ 6 5 7 8 นะคะ เอา 8 นี้บวก 5 นะคะ ก็เป็น 3 ค่ะ บวก 7 คงที่อีกทีนะ 0 1 5 ค่ะ อันนี้ชนกันที่ 5 ตัวเดียวนะคะ งวดที่ 3 ค่ะ 9 นี้บวกกัน 4 ครั้งนะคะ ก็ลงท้ายเลข 6 นะคะ มาบวก 8 อีกทีนะคะ ก็เป็น 4 ค่ะ 4 3 5 6 ค่ะ เอา 8 บวก 6 เป็น 4 นะคะ 4 บวก 7 เป็น 1 นะคะ 1 2 6 ค่ะ ชนกันที่ 6 ตัวเดียวนะคะ อันนี้ถ้าเราจับคู่นะคะ เขาก็มี 2 ตัวบนครบเลยนะคะ FC ต่อกันงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ เอา 9 นี้บวกกัน 4 ครั้งนะคะ ก็ลงท้ายเลข 6 ค่ะ บวก 8 อีกทีนะคะ ก็เป็น 4 ค่ะ 4 3 5 6 ค่ะ 3 บวก 5 เป็น 8 ค่ะ บวก 7 คงที่นะคะ ก็เป็น 5 ค่ะ 5 6 0 ค่ะ ชนกันที่ 5 กับ 6 นะคะ งวดที่ผ่านมานะ อันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยนะคะ เขาอาจจะมาเบิ้ลหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ FC หลัก 10 ของเราเขาก็ชนกันมี 2 กับ 7 นะคะ ทีนี้เรามาต่อกันงวดที่จะออกนี้ค่ะ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนนะคะ ท้ายคอ 2 นะคะ ที่เรามาตั้งนะคะ เอา 3 นี้นะคะ บวกกัน 4 ครั้งนะคะ ก็ลงท้ายเลข 2 ค่ะ บวก 8 อีกทีนะคะ ก็เป็น 0 ค่ะ 0 9 1 2 ค่ะ เอา 6 บวก 4 นะคะ แล้วก็บวก 7 อีกทีนะคะ บวก 7 คงที่นะคะ 7 8 2 นะคะ งวดนี้ชนกันตัวนี้ตัวเดียวนะคะ FC หลัก 10 ก็รู้สึกว่าเขาจะชนกันตัวนี้นะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่เบิ้ลนะคะ ถ้าเขาเบิ้ลก็จะเป็น 2 2 นะคะ ถ้าเขาไม่เบิ้ลนะคะ ก็น่าจะเป็น 4 2 หรือ 7 2 หรือ 6 2 นะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่สรุปทุกตัวนั้นนะคะ ดูย้อนหลังสักหน่อยนะ FC นะ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ FC พี่ช้างก็ลองหาสูตรที่ได้ตัวเน้นๆ เอามาฝาก FC นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ช้างคิดว่าน่าจะมีนะคะ ตัวนี้นะ เราก็เอาไปล่างบ้างบนบ้างนะคะ เอาไปเผื่อบ้างนะคะ เอามาดูกันที่สรุปทุกตัวนะคะ เดี๋ยวก่อน FC ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าของงวดที่แล้วนะคะ งวดตัวนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่าอยู่นะคะ FC สูตรเก่าของงวดที่แล้วนะ อันนี้เข้านะคะ เข้าที่หลัก 10 ค่ะ ทีนี้มาต่อกันงวดนี้กันนะคะ หน้าคอ 1 นะ ตัวนี้จะเป็นหน้าคอ 1 ค่ะ บวก 3 นะคะ แบบนี้นะ ไม่แน่เนาะ เขาก็อาจจะมาหลัก 10 หรือหลักร้อยนะคะ สูตรนี้นะ งวดที่ผ่านมาเขาเคยมาหลักหน่วยหลัก 10 นะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยนะ หลักร้อย หลักหน่วยนะคะ หน่วยนะคะ อันนี้ร้อยหน่วยนะคะ อันนี้ก็ร้อยหน่วยนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ FC เพราะฉะนั้นเราก็เอาไปจับกับเลข 2 เมื่อกี้อะ FC เอา 3 2 หรือว่า 4 2 อย่างนี้นะ จับให้ทุกตัวแล้วนะ มาดูกัน ส่วนที่พี่ช้างเอามาตั้งนะคะ ตัวนี้เขาจะชนกันอยู่3สูตรนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูแป๊บนะ ดูซิ FC อันนี้ชนกัน2สูตรนะคะ อันนี้ชนกัน3สูตรนะคะ อันนี้ชนกัน2สูตรนะคะ อันนี้ก็2สูตรนะ แต่ก็เลข5นี้เขาไปชนกับดับบนนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าดับเอาอยู่หรือเปล่า เราก็ต้องเอามาตั้งไว้ก่อนนะคะ ส่วนนี้ก็ชนกัน2สูตรนะคะ อันนี้สูตรเดียวแต่ว่ามันดูน่าสนใจนะคะ FC พี่ช้างก็เลยเอามาตั้งนะคะ ส่วนอันนี้ชนกัน3สูตรนะคะอันนี้ก็ชนกับดับบนนะคะ แต่ก็ชนกัน3สูตรก็เลยเอามาตั้งนะคะ ส่วนนี้ก็3สูตรนะคะ อันนี้ก็ชนกับดับบนนะคะ เลข5นี้นะคะก็0กับ5นี้ก็ชนกับดับบนนะคะ แต่ก็เขาก็ชนกันอยู่2สูตร2สูตรนะคะ นี่ก็2 2 2นะคะที่ชนกันนะคะ ก็อันนี้ก็เอาไปเป็นตัวกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวเน้นนะคะ FC ก็กลับเผินนิดหนึ่งนะคะ โซน2ตัวบนนะคะ ก็อันนี้ก็ชนกันประมาณ3สูตรนะคะ นี่ก็ประมาณ3สูตรหรือ2สูตรนี่แหละค่ะ FC อันนี้ก็ประมาณ2สูตรนะคะ โซนนี้ก็ชนกันประมาณ 2-3 สูตรนะคะ โซนนี้ช้างก็คิดว่าเอามาตั้งไว้ก่อนนะคะ โซนนี้ก็ชนกับดับบนนะคะ เราก็เอาไปเป็นตัวกันก็แล้วแต่นะคะ FC กลับเผื่อบ้างนะคะ ตัวเน้นๆก็คือตัวที่วงไว้นะ2 4 6ตัวนะคะ7ตัวนะคะ ตัวเน้นนะคะ ตัวนี้เราไม่เอาก็แล้วแต่ FC นะคะ หรือจะเอาไปเป็นตัวกันเล็กๆน้อยๆก็แล้วแต่นะคะ ไม่ได้บังคับนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะออกอันใดนะคะ FC ไม่ได้คือใน2ตัวล่างนะคะพี่ช้างก็ลงไปก่อนหน้านั้นแล้วนะ ก็อันนี้จะเป็น2ตัวล่างนะ ตัวเด่นก็ประมาณนี้นะคะ2ตัวล่างนะคะ ตัวกันนะคะ ก็อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ FC ลองเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะคะ ในนี้ชอบตัวไหนก็เอาแค่ตัวนั้นนะคะ7นี้17นี้ไม่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเราจะเอานะคะ เราก็เอา ตัวนี้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวนี้นะคะ นี่นี่นะ17นี่ไม่ต้องเอาละนะ เอาประมาณ6ตัวก็พอนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้1ตัวนะคะ2ตัวที่เหลือ อันนี้เราก็เล่นตรงๆไปเลยนะคะ ถ้าจะกลับเผื่อก็แค่ตัวนี้ก็พอนะคะ หรือตัวนี้จะเอาไปด้วยก็แล้วแต่นะคะ FC ช้างก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกตัวไหนนะคะ เราก็เอาที่เราสนใจเอามาตั้งไว้ก่อนนะคะ FC 2ตัวล่างนะคะ ประมาณนี้นะคะ FC โอเคนะคะ เดี๋ยวหวยลาวเดี๋ยวเราค่อยมาพบกัน น่าจะเอามาลงให้อีกทีก็น่าจะเป็นอาทิตย์หรือเปล่า หรือวันจันทร์ตอนเช้านะคะเดี๋ยวเอามาลงให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ก็ขอให้ FC เก่าและใหม่นะคะ ขอให้โชคดี ขอให้เฮงๆปังๆ ขอให้รวยๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ